สอนวิธีทำโบไว้อาลัยจากลวดกำมะหยี่นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะเป็นลวดกำมะหยี่สีดำนะคะ เรานำลวดกำมะหยี่สีดำมาหนึ่งเส้นมาพันกับแบบนี้ค่ะ ปากกาแบบนี้นะคะ ให้ขนาดใหญ่หน่อย พันสี่ครั้งด้วยกันค่ะ จากนั้นนะคะบิดนะคะแล้วดึงออกมาค่ะนำส่วนที่ยาวนะคะสอดไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดนะคะ ส่วนที่ยาวออกมานะคะ เราจะพับครึ่งแบบนี้นะคะ บิดแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมดนะคะ สองชิ้นด้วยกันค่ะ ก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ดึงออกมาค่ะ สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็บิดนะคะ ส่วนที่เหลือก็พับครึ่งแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะได้ออกมาเป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะ ติดกาวนะคะ แล้วเอามาแปะแบบนี้ได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้เป็นโบเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงกลางนะคะ เราก็จะติดเป็นลูกปัดนะคะ แบบนี้ค่ะ เพิ่มความสวยงาม เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ติดเข็มกลัดได้เลยค่ะ เข็มกลัดนะคะ เราเอามาพันกับลวดกำมะหยี่นะคะ นิดนึงนะคะ เพิ่มความเหนียวนะคะ ให้ติดทนนานค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปแปะไว้ด้านหลังได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โบไว้อาลัยจากลวดกำมะหยี่ของเราค่ะ เป็นไอเดียนะคะ สามารถเอาไปทำตามกันได้